สวัสดีครับ ช่วงบ่ายของวันที่ สิบสาม นะครับผม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม ตอนนี้เรายังอยู่กันที่ The Waterfront นะครับผม กะลนนะครับ จังหวัดภูเก็ตนะครับ หลังจากเมื่อเช้านี้เราเข้างานแล้วนะครับ เสร็จแล้วงานของเราที่นี่ก็คือเอ่อทาสีตีเส้น จริงๆซ่อมแซมพื้นและก็ทาสีตีเส้นสนามเทนนิสนะครับ รวมถึงทาสีรั้วนะครับผม ตรงนี้พื้นนะครับ พื้นค่อนข้างที่จะมีปัญหาเยอะพอสมควรนะครับ แต่ว่าก็คงต้องซ่อม ซ่อมระดับหนึ่งนะครับผม เสริมน้ำขังคงไม่น่าจะได้แล้วครับตรงนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วก็คือเป็นเป็นสนามที่เก่านะครับ ไม่ได้ระดับ แต่ถ้าได้มีการ surface หน่อยนะครับ ผมว่าน่าจะช่วยได้เยอะเลยครับ แต่ทางลูกค้าก็งบจำกัดนะครับ เขาก็เลยอยากให้ซ่อมแซมและทาสีอย่างเดียว รวมถึงรั้วด้วยนะครับผม เดี๋ยวถ้าเกิดลูกค้าท่านใดที่เห็นคลิปผมเมื่อเช้านี้นะครับ ที่ on-site อาจจะเห็นว่าสภาพพื้นแย่มากนะครับ มีตะไคร่น้ำเยอะมาก แต่ตอนนี้ผมใช้เครื่องขัดนะครับ ที่เป็นแปรงแปรงพลาสติกนะครับ ใช้กับเครื่องไม้บ้านเนี่ยครับ มาทำการขัดนะครับหนึ่งรอบก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะใช้เครื่องขัดกระดาษทรายขัดอีกรอบหนึ่งนะครับ ช่วงบ่ายนี้แหละครับ หลังจากให้ทีมงานได้พักรับประทานข้าวก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เริ่มนั่งนะครับ งานนี้เราต้องเร่งนิดนึงเนื่องจากว่าฝนฟ้านะครับสำหรับที่นี่เอาแน่เอานอนไม่ได้เมื่อเช้ามาก็ตกอยู่นะครับผม บริษัท mcc เอ็นจิเนียริ่ง สองพันสิบเอ็ด จำกัดนะครับ เรารับสร้างนะครับ ปรับปรุงซ่อมแซม แล้วก็ทาสีตีเส้นสนามเทนนิส รวมถึงระบบรั้ว ระบบตาข่าย แล้วก็ระบบไฟนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อได้นะครับ ราคาไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับ เราเป็นบริษัทเล็กๆก็จริง แต่คุณภาพงานเรายิ่งใหญ่นะครับ เราเราจะพยายามทำงานให้ได้มีคุณภาพมากที่สุดสำหรับลูกค้า ในราคาที่ลูกค้าจ่ายมาเนี่ย ลูกค้ารับรองคุ้มค่าคุ้มเงินในกระเป๋าลูกค้าแน่นอนครับ เราทำสนามเอาไว้ตีในบ้าน สนามฝึกซ้อม สนามคอร์ตที่ขาย และคอร์ตแข่งทางเราก็ทำนะครับ ได้มาตรฐานนะครับผม ไม่ว่าสนาม indoor หรือ outdoor ไม่ว่ากีฬาประเภทไหนก็ตามนะครับ ลูกค้าสนใจนะครับผมติดต่อมาได้นะครับ ผมช่างนพนะครับ ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ห้า แปด ห้า ศูนย์ ขอบพระคุณครับ